มาให้อาหารงัวยามมื้อแลง โอ้ยหัวฟูเลิกงานมาออกมาคอก ให้เพิ่นเจียนให้เพิ่นเจียน <laughs> ย่านบ่ได้เว้าให้เพิ่นกินข้าวโพดบดก็ห้ำกินบ่เงยเลย ข้าวโพดบดก็ห้ำผสมกัน โอ้ยแซ่บหลาย เลิกงานมาก็มาให้เพิ่นกิน แยกคอกให้กิน ข้างในนี่ว่าแม่ลูกอ่อน ลูกอยู่ข้างนอก เมิดไว้ จักสิฮ้อนจักสิหนาวดอก อันนี้งัวทอง ทางนั้นก็งัวแม่ลูกอ่อน งัวมีแต่งัวแม่ลูกอ่อนกับงัวทอง ยามมื้อแลงก็บ่ายสองครึ่งเพิ่นก็พากันเข้ามาคอกแล้วยามกลางเว็นก็ปล่อยลงทงยามมื้อแลงก็ให้กินข้าวโพดบดกับห้ำผสมกัน กินดีคัก หน้าแล้งเนาะเช้าก็กินเฟียงก่อนหนึ่งเที่ยงปล่อยบ่ายๆปล่อยลงทงบ่บ่ายดอกยามมื้อเช้านั่นแหละฮอดบ่ายสองอยู่ทงยามมื้อแลงเข้ามาก็กินเฟียง กินเฟียงแล้วแล้วก็พากินกินนี่ข้าวโพดบดกับห้ำเนี่ยแซ่บหลาย